Feel the magic in the air. Aïe, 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 levez les mains en l'air. Allez, allez, feel the magic in the air.
กติกาเป็นอย่างนี้ คือเตะไม่มีนักเตะเหลือ
รอบชิงชนะเลิศ การแข่งขันกีฬาฟุตบอลเกม สองทีมนี้ครับเขามาพบกันในเวลา ที่มอจอได้ทีเดียว
ทางด้านคณะศึกษาศาสตร์นี่นำทีมโดย กัปตันกิติกรสันสำราญ
Toujours ça va aller. On te met l'ambiance à gogo. Tous ensemble on fait le show. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci.
พรุ่งนี้แค่วันเดียว นี่เป็นวันของเราอยู่แล้ววันนี้มันเป็นวันของ
Oublie tes soucis, c'est viens faire la
เรา ใจเราต้อง
และหมายเลขยี่สิบสี่ครับ
folie.
เราพลาดเราไม่สนใจข้างนอก
เข้าบวก
ในสนามมีแค่เรา
มาดูทีมผู้เล่นตัวจริงของสหวิทยาการกันบ้างครับ
ทางด้านสหวิทยาการหรือวิทยาเขตหนองคายเนี่ยเคยได้แชมป์สามสมัยซ้อนนะครับสำหรับกีฬาระหว่างคณะ ปีนั้นเป็นช่วงของ ตัวท็อปฟอร์มจริงๆครับ
ตรงนี้ว่าไงแบกมาสองยังทันอยู่ตีแล้วครับตีตลอดโอ้ย ว่าไงครับเจ้าทีมนักเตะนอนแจกชมพูเอาวันเดอร์แล้วครับลูกนี้ มาติดหลังบอลซะก่อนครับยังเลยอ่อนเรียบเรียแรงไปนิดหน่อย นี่ครับสำหรับ ว่าไงครับพี่พลลูกนี้ว่ายังไงลงมาหนึ่งยังอยู่แล้วครับนี่ เคลียร์มาไม่ดีเท่าไหร่ครับมาที่อาทิตย์สันสนะอาเคลียร์มายาวๆถูกต้องโดนนะลูกนี้นี่นะครับลงชนแล้วหลังต้องเราได้ตอนนี้ครับว่าไงพิธีกรใส่ได้ลูกนี้กรใส่ได้
On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis et viens faire la
แล้วลูกนี้อยู่ที่ไทยเทพนี่นะครับเกี่ยวข้ามไป มาที่สลาสลาเอาละครับนัทพลมานี่นะครับปีนี้เอาไป มาเอาละครับยังอยู่ทีมามีทันไหมครับนี่นะครับครับล็อกหนึ่งทีครับธีรวัฒน์ มาที่ทีมมี ทีมมีที่ธีรวัฒน์ธีรวัฒน์ล็อกหนึ่งทีล็อกสองที ทีมยิงว่าไงยังคงกันอยู่ธีรวัฒน์นี่ครับดีซี ธีรวัฒน์มาไงลูกนี้มาที่ตรงนี้ทางซ้ายแล้วมาไงธีรวัฒน์
รูปร่างเขาแบบนี้เขาเคยได้เหรียญทองแดงกีฬามหาลัยนะครับ เป็นนักมวยครับลูกนั้น
วางเกี่ยวมาลูกนี้ครับอีกหนึ่งผู้เล่นตัวมอครับ แต่เห็นผลหรือไม่ครับพี่พีทวางลูกนี้ขวาก็โค้งลงมาแล้ว เอาละครับไปแล้วจ้าหนึ่งแบ็คครับศึกษาศาสตร์มาที่กิติกร ไปออฟฟิเซอร์ว่าไงกิติกรไหลต่อไปหนูปล่อยมาที่นัทพลได้แล้ว
ว่าไง
ทีมการกระโดดหนึ่งต่อไหนครับหนึ่งต่อหนึ่งกับทางด้านของฝั่งโล
มาตกอยู่ที่กิติพัฒน์อินทวงศ์ครับผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสี่กิติพัฒน์อินทวงศ์แต่มาให้ศิลวิทย์เชิงหาในทีนะกระโดดนะดู
Oh, what a feeling. Look what we've overcome.
บอลไปตกอยู่ ที่ผู้เล่นหมายเลข
I'm gonna wave, wave my flag.
แปดคณะศึกษาศาสตร์บอลมาอยู่ที่สวย บอลมา
Count all the reasons
จับทัน ผู้มา
we are the champions. Ain't no turning, turning back.
ที่ผู้เล่นของทางด้าน
Say,
คณะศึกษาศาสตร์บอลยังมาอยู่ที่เจ้าบุญหมู่บ้านเป็ดหมู่บ้านเป็ดหมู่บ้านเป็ดเนี่ยเมื่อคืนไปดูระเบียบวาทศิลป์มาทางออกเทียบเป็นแรงนิดหน่อย เตะแล้วขอโทษครับโอ้ยนิสัยดีจังเลยครับคุณกิติกร ถ้าโดนเตะคืนนี่มียึกยักยึกยักนะครับมียึกยักยึกยักนี่ โอ้ มาดูลูกนี้ครับถ้าได้สองหนึ่งมานี่ มันแน่นอน เอาเลยครับบอลมาอยู่ที่นิตยเขต
Hands up for your
บอลชนผู้เล่นสามสิบสองโยกหนึ่งโยกสองมาให้ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดปีกความเร็วสูงโยกหนึ่ง ไปโอ้ยหลอกสวยลูกนี้ไปเลย
เลขเจ็ดของสหเอาบอลนะของแข้งของขา มาที่นฤเบศครับนฤเบศว่าไงนฤเบศหลายทีมากินตีแล้วครับ มาที่นี่นะครับพันธดลกิติศักดิ์ว่าไงมาแล้ว
อยู่ที่สามแยกการเราเดี๋ยวเรา ไปเอาเลยครับ
เปิดเข้ามานฤพลว่าไงลูกนี้ ทีมเพชรยังสกัดไม่ได้ครับว่าไงกิติพัฒน์ กิติพัฒน์ยังคลองมันอยู่ หักคอมากิติพัฒน์เสียบอลนพลอีกตัวหนึ่งเกี่ยวลูกนี้ว่าไง
ตัวร้ายหลังมอ จับ เตะยา
Hands up for your colors.
อ่ะแล้วก็บอลนี่แหละครับไปตกอยู่ที่ของคณะศึกษาศาสตร์ภควัฒน์วงศ์ศรีแก้วส่งให้
เด็กเกมจากศึกษาศาสตร์หาถนนแกนจมู
ไปขวาไหมไปขวาไหมล็อกเข้าซ้ายไหมโอ๊ย
ไหนแล้วไปทางขวาแล้วว่าไงครับพัชรน
นี่ล็อกเข้าซ้ายเหมือนเดิมเชื่อผมดิโอ้ย
ไหลแล้วไป
ล็อก
โอ้
Here we go. This is for them to right now. Let me see your hands up. Let me see your hands up. Look how far we come now, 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 now. There's beauty in the unity we found. I'm ready, I'm ready.
We still got a long way,
ลูกนี้บอลเล่นต่อไปก็ไม่ออกมาที่หมายเลขเจ็ดนะครับตีปีกความเร็วสูงล็อกมาหนึ่งทีเจอกับเจ้าไหน
Hands up
โอ้โหจะโยนอย่างเดียววันนี้ช่วยลำเลียงติดพลดล ธีรวัตรธีรวัตรล็อกหนึ่งทีล็อกเข้าหามาเลย
มีคอนเทนต์ตลอดครับสำหรับผู้เล่นหมายเลขแปดธีรวัฒน์ปันเกต
บริเวณลูกนี้ เอาละครับดาราทิพย์นี่แหละครับ ของดีจาก เค เค เอส เอส ครับตีคู่มากับกิติพัฒน์ยิงใส่กันด้วยปาที่
ไอ บอลมาภควัฒน์ภควัฒน์ภควัฒน์โอ้
Hands up
ตัดสินใจไม่ดีครับ ส่งเสียแล้วก็กดเพื่อนครับภควัฒน์ผู้หลวงนิสัยอ่ะบอลมาตกอยู่ที่วิทยาเขตหนองคายครับบอลมาที่อยู่ที่อาทิตย์ อาทิตย์นี่ ที่ทางสหวิทยาการเองก็มี คณะ สาขา เขตหนองคายท่านใดมีลูกๆหลานๆนะครับพี่เพื่อนน้องนะครับแนะนำกันไปเรียนได้นะครับผมสาขา วิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ ในเมืองขอนแก่น
อีกทันที เวลาที่ว่าไงมาที่ผู้เล่นหมายเลขเก้าครับ มาครับออกมาที่ฝั่งขวายังติดอยู่แล้วครับนี่ มาที่นี่ครับสปอร์ตสปอร์ตสปอร์ตว่าไงมาที่มาที่เจ้าเก่าครับนราธิปนราธิปกิติกร กินบอลไม่เป็นครับกิติกรตีแล้วครับเจ้าแล้วขอโชว์หน่อย
ทำสับสับขาหน่อยครับเอ้ยนี่แหละครับผมโอ้ยกิติกรโอ้ยทำได้ดีครับโอ้โห ครับฟุตบอลคู่นี้เอาละครับสาวิทยาการเปิดไปไปตกที่ธีรวัฒน์ตอนนี้ธีรวัฒน์ธีรวัฒน์ธีรวัฒน์เปิดเลยซ้ายธีรวัฒน์โอ้ ธีรวัฒน์ภควัฒน์ภควัฒน์ทำไงภควัฒน์จะไปสุดเส้นไหมภควัฒน์ใช้ความเร็วใช้ความเร็วทางซ้ายมองไม่เห็นเพื่อนภควัฒน์โอ้ยลงไปครับ มาธีรวัฒน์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 โอ้ย
นี่แล้วยังจริงครับเจ้าเต้นตัว
ธีรวัฒน์ตอนนี้
ว่าไงไปครับ
มาดูที่สหวิทยาการสหวิทยาการครับหนึ่งสองสาม หายแรงเยอะครับสำหรับบอลคู่นี้
ไปแล้วครับ
สวยมาก
ตรงนี้ โอ้โหแต่
ออกไป เราไปลุ้นตั้งเตะครับของทางด้านสหวิทยาการ พิธีปิดการแข่งขันครับ เอาโดนไปแดงครับสำหรับกำลังพลังสำหรับผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ด ทางด้านสหวิทยาการครับโดยผู้เล่นหมายเลขสิบสามจะเปิดเข้าไปชูมือบอกเพื่อนบ้านเอาสองเปิดมาเสาหนึ่ง ไปครับ บอลมาอยู่ที่ทางด้านวิทยาการวิทยาการตอนนี้ที่จับกันเรามอบเหรียญแล้วก็มอบถ้วย ตรงนี้
มาตรงนี้ ยกมาแล้วครับอยู่ที่ใครเอ่ยเจ้าไก่แล้วครับจบหมายเลขห้าพีตันเจ็ดที่ใดว่าไงมาเราเป็นไงอีกลูกนี้ยังติดอยู่แล้วครับมาที่ แล้วก็เป็นโค้ชรัฐมนตรีจันลาครับเจ้ามิ
และก็โก
ทีมสหวิทยาการยืนรอถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะ
โอเคครับ ครับ เย็บสวัสดีไง ทีมวิทยาศาสตร์การกีฬาของเรา
หมดแล้วพี่หมายถึงว่าหมดแล้ว
<laughs> วันนี้นัดชิงแล้วครับ มังกรจะซ้ำรอยโดนใบแดงอีกไหมครับ สวัสดียัง อืมบรรยากาศนัดชิงครับ เฮียเจ๋งวันนี้สามแต้มเอ้ยวันนี้ไม่ใช่สามแต้มวันนี้นี่มั่นใจไหมนี่รอบชิงนี่
มั่นใจครับ
เฮ้ยเสียงเบายัง เสียงเบายัง
แชมป์ครับ
นี่ก็ มีเก็บบรรยากาศ เอ่อ เราเตะกี่โมงนะหกโมงครึ่งใช่ไหม นี่กองหน้า กองหน้าอะไรสกอร์ของเราเจ้าเลย วันนี้ยิงไหมครับวันนี้
มีเห็นครับช่วยแชมป์กลับบ้าน
เฮ้ยไม่พี่ถามว่าวันนี้จะจะยิงไหมเรามีสกอร์ไหมวันนี้
มีแน่นอนครับ
มีแน่นอนใบแดงมีแน่นอน อ่ายอด แบ็คขวานะเอ้ยแบ็คซ้ายครับ
ครับผม
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อหวานเจี๊ยบครับผม
เฮ้ย วันนี้มีใบแดงไหมวันนี้
ไม่ไม่มีครับ สามหมดใบแดงแล้ว
โอ้ ย แต่ไม่แน่คนนี้วันนี้ไม่แน่ ไอ้เพื่อน
ไม่คิดว่าจะยิงนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะยิงได้เท่าไหร่
วันนี้มีสกอร์แน่นอน
แน่นอนครับคิดว่าแน่นอนมั่นใจ
โอ้ เปลืองเมมเปลืองเปลืองเมมเลยอะ <laughs> จังหวะนี้เปลืองเมมเลย
ไม่หาพี่
โอ้โห
วันนี้ ให้เน้นลูกฟรีคิกลูก kick in ลูกตั้งเตะ เน้นหน่อยบาสเข้าใจไหม วันนี้เน้นหน่อย โอกาสเดียวของเรา